สวัสดีค่ะ ชื่อสุยาภากะละว่ารหัส นักศึกษา 6620408041 สาขาการศึกษาปฐมวัยจะมานำเสนอวิชาภูมิปัญญาไทย ภูมิปัญญาของท้องถิ่นของเรานะคะ การผลิตเกลือมี2แบบ คือแบบต้มคืออย่างนี้นะคะ กับแบบตาก แบบต้มจะเอาไว้ไปปรุงอาหาร แบบตากจะเอาไปส่งที่กรุงเทพทำโรงงานผลิตกระจกค่ะ
ก่อนที่เราจะไปดูขั้นตอนการต้มเกลือกับการตากเกลือ เราจะมาดูวิธีปล่อยน้ำเค็ม เพื่อรอตกตะกอนแล้วถึงจะนำเกลือไปต้มหรือไปตากได้นะคะ นี่คือวิธีการปล่อยน้ำเค็มนะคะ เพื่อให้รอเกลือตกตะกอนที่เราเอากระสอบไปรองไว้เพื่อไม่ให้ทุ่งนาเป็นรูแล้วก็มีน้ำดำๆขึ้นมานะคะ จะลักษณะประมาณนี้ค่ะ
นี่คือลักษณะทุ่งนาที่เขาสูบน้ำมาพักไว้ที่เขาสูบน้ำเค็มมาพักไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวมันก็จะแห้งขอดอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ตักขึ้นไปตากหรือไปต้มได้เลยค่ะ อันนี้คือทุ่งนาใช้ได้แล้วค่ะ
นี่คือลักษณะของการต้มเกลือ รอให้น้ำแห้งเกลือถึงจะใช้ได้
มันอันเดือดแล้วก็ประมาณสัก 3-4 ชั่วโมงกับมันก็เอาอันเติมเชื้อไฟเข้าไปมันก็ แห้งนะจ๊ะมันก็แห้งก็บุกขึ้นมาแล้วมันบุกลงไปมันก็เป็นเกลือเขาก็ตักขึ้น
ตักขึ้นพัก
ตักขึ้นตักพักจัก ชั่วโมง บ่ฮอดชั่วโมงหรอกจักชั่วโมงนี่ล่ะประมาณชั่วโมง หรือครึ่งชั่วโมงแล้วเขาก็ตักลง
ตักลงมาวางไว้พักอะไรเป็นบ่
จ้าพักไว้
กรอกขายได้เลย
บ่ทันได้กรอกขายได้มือใหม่พุ่นล่ะเพราะว่ามันยังร้อนอยู่นะ
ต้องขายมือใหม่
จ้า
ก็สิกรอกได้
ค่ะมันแห้งมันก็กรอกขายได้
อันนี้คือน้ำมันกำลังเดือดเนาะจ้ะมันจะเป็นเม็ดเม็ดเม็ดเดือดมาก
เป็นเม็ดเม็ดขึ้นมา
ค่ะ อันนี้คือ
ประมาณ3-4พุ่นล่ะเฮาใส่ไปประมาณเกือบร้อยคันเฮาใส่ยามตอนเช้าสิประมาณ 6-7 โมงสิมันก็สิแห้งประมาณบ่ายโมง ประมาณบ่ายโมงบ่ายสองนี่ล่ะ
ของมื้ออื่น
ของมื้อนี้ล่ะ
โอ้ของมื้อนี้ก็สิ
จ้ะของมื้อนี้ล่ะมันก็แห้งอันนี้เอาก็ตักขึ้นแล้วมันก็ตักลง
อันนี้คือวิธีเกลือต้มเนาะจ้ะเนาะอันนี้เป็นเกลือต้ม จ้ะ
นี่เกลือต้ม
แล้วตักเกลือมาพักด้านบนของหม้อต้มเกลือ เพื่อให้น้ำหยดออกทิ้งไว้ 30-1 ชั่วโมงนะคะ แล้วตักเกลือลงไปกองไว้ข้างๆเตาเพื่อรอเกลือเย็น แล้วตักเกลือขายได้เลยค่ะ ส่วนเกลือดานจะได้มาจากเกลือต้ม เราตักเกลือต้มเสร็จแล้ว เราเคาะก้นหม้อออกมาจะได้เป็นเกลือดานที่เอาไปให้งัว เพราะถ้าไม่เคาะเกลือดานออกมาต้มหม้อต่อไปเกลือเราจะไม่สวยนะคะ
เอาลง
นี่คือวิธีการตักเกลือนะคะ ตักเกลือเอามาพักใส่ เข่งไว้ แล้วก็เพื่อจะรอไปพัก เพื่อรอจำหน่าย อันท้ายนี่คือมันปวดแล้วรัก เอมี่เขาจะ
เกลือตาก ชาวนาเกลือจะเอาเกลือขึ้นมาจากนาเกลือ แล้วจะเอามาตากเป็นกองๆลักษณะแบบนี้นะคะ เพื่อรอจำหน่ายได้เลยค่ะ
อันนี้คือเกลืออย่างนี้จ้ะ
เกลือตาก
เกลือตากคือเอาอ้อยให้หนัง
เอาเพิ่นอันเอาเขาไปเข้าโรงงานพุ่นล่ะโรงงานอันอยู่ทางอันกรุงเทพพุ่นล่ะจ้ะ อันเพิ่นเอาไปเอ็ดอัน โรงย้อมเอาไปอันเอ็ดอิหยังล่ะเอ็ดพวกปุ๋ยพวกหยังล่ะเขาจะเอาไปเอ็ดหลายอันหลายอย่างอยู่
แต่ว่าเบิ่งมันก็เป็นเหลื่อมยุบๆแล้วจ้ะเหลื่อมยุบๆคือกระจก
อันนี้มันอัน เพิ่นตักขึ้นแล้วมันก็เลยบ่อยากขาวปานใด เขาก็ไปถ่ายอันนี้มันขาว
นี่คืออาชีพของชาวตำบลหนองกวั่งคือการทำนาเกลือ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ